ค่ะในคลิปนี้นะคะเรามาดูดวงของคนที่เกิดวันอังคารค่ะในช่วงของวันที่ 27 พฤศจิกายนถึงวันที่ 3 ธันวาคมกับอาจารย์ A Montra นะคะหมอดูปลดล็อกค่ะ ก็เบื้องต้นนะคะก็ขอให้กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยนะคะค่ะเรามาดูสถานการณ์โดยทั่วไปของคนที่เกิดวันอังคารก่อนค่ะว่าช่วงนี้เกิดอะไรกันขึ้นบ้างนะคะ ในช่วงของอาทิตย์นี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นช่วงของการพบปะพบเจอนะคะการต้องพูดต้องคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงค่ะก็จะนำพาเรื่องดีๆมาให้นะคะเพราะว่าผู้ใหญ่ที่เป็นเพศหญิงจะเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือและทำให้เกิดการเคลื่อนไหวการทำให้เกิดการก้าวหน้าอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะแล้วก็ในช่วงของอาทิตย์นี้ค่ะมีเรื่องของการซื้อนะคะอุปกรณ์เรื่องของการสื่อสารอาจจะเป็นเรื่องของโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์นะคะอุปกรณ์เกี่ยวกับการเดินทางต่างๆนานากระเป๋ารองเท้าในช่วงอาทิตย์นี้คงซื้อเยอะพอสมควรนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของคำว่าเด็กเส้นที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องในช่วงของอาทิตย์นี้ค่ะถ้าเราทำตัวเป็นเด็กเส้นนะคะก็จะมีอะไรดีๆเข้ามาค่ะแล้วก็มีโอกาสนะคะที่จะมี สมาชิกใหม่ค่ะเข้ามาในช่วงของอาทิตย์นี้ค่ะถัดมานะคะเรามาดูกันในเรื่องของการเงินดีกว่าค่ะการเงินของคนที่เกิดวันอังคารในช่วงอาทิตย์นี้นะคะ เหนื่อยแทนนะคะในช่วงอาทิตย์นี้ จงจำไว้ว่า รักตัวเองก่อนก่อนจะไปรักคนอื่นนะคะเพราะว่าในอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของการต้องเข้าไปช่วยเหลือคนอื่นค่ะจนตัวเองอาจจะเดือดร้อนได้นะคะดังนั้นการฟังสตอรี่นะคะก็จะทำให้คุณมีปัญหาการใจอ่อนก็ทำให้เกิดปัญหาได้นะคะ และในเรื่องของตรงนี้เนี่ยจะส่งผลให้คุณเกิดปัญหาต่อเนื่องยาวนานไปในอนาคต รวมไปถึงในช่วงอาทิตย์นี้นะคะก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ ผูกพันยาวนานที่จะเข้ามารวมไปถึงเรื่องของการซ่อมแซมนะคะเรื่องของบ้านและที่อยู่อาศัยที่จะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะดังนั้นเรื่องของการหารายได้ในช่วงของอาทิตย์นี้เนี่ยอาจจะต้องใช้เรื่องของการคุยให้มันมากขึ้นทำงานให้มันมากขึ้นคุยระยะเวลาที่นานขึ้นหรือตื้อให้มากขึ้นนะคะแต่ส่วนที่ใครทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการแก้ไขปัญหาเนี่ยก็ต้องบอกว่าช่วงอาทิตย์นี้ก็ถือว่า มี การเงินเข้ามาได้นะคะแต่ว่าก็ต้องเหนื่อยเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆนะคะถัดมาเรามาดูกันในเรื่องของการงานค่ะ เห็นไพ่แล้วเหนื่อยแทนนะคะเพราะว่าชีวิตผกผันเหลือเกินนะคะในช่วงต้นอาทิตย์คงเหนื่อยนะคะแล้วก็มีแต่คนเนี่ยมาขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาตัวเองก็เหนื่อยจะแย่อยู่แล้วนะคะแต่ก็ยังไปช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ย อาทิตย์นี้งานยากงานเหนื่อยก็จะเข้ามานะคะรวมไปถึงเรื่องของ งานเก่าๆค่ะ ที่คุณทำอยู่เนี่ยมันก็จะถูกทำให้สำเร็จในช่วงของอาทิตย์นี้นะคะ ถูกบังคับให้ต้องจบ แล้วก็มีงานใหม่ๆเข้ามารวมไปถึงงานที่คุณทำก็มีโอกาสที่จะมีชื่อนะคะทำให้คนรู้จักขึ้นมาได้ ดังนั้นเนี่ย ในช่วงของอาทิตย์นี้อดทนและแอคทีฟนิดนึงนะคะ ก็จะมีอะไรดีๆที่เข้ามารวมไปถึงเรื่องของการโปรโมตตัวนะคะ ก็จะทำให้คุณได้โอกาสดีๆที่เข้ามาค่ะ การเงินการงานไปแล้วมาดูความรักของคนที่มีคู่นะคะ ความรักของคนที่มีคู่ในช่วงนี้ก็ อย่าทะเลาะกันนะคะ อาจจะช่วงนี้คุณอาจจะให้เวลาเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเรื่องของงานเงินมากกว่า แต่คนรักของคุณเนี่ยรู้สึกว่าต้องการความรักค่ะ แต่ว่าคุณไม่ได้ให้เวลากับเขา เขาก็คงรู้สึกไม่ค่อยดีและอาจจะงอแงกับคุณได้ ระวังเรื่องจะทะเลาะกันนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ก่อนนะคะ เพราะว่า คำพูดนี้ค่อนข้างจะรุนแรงเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ค่ะ หรือมีเรื่องของชาวบ้านหรือคือคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องจะเข้ามามีปัญหาวุ่นวายในช่วงของอาทิตย์นี้นะคะ ถัดมาเป็นเรื่องความรักของคนโสดนะคะ ความรักของคนโสดดูว่าช่วงนี้เป็นไง ในนี้ก็บอกว่า ก็ยังเป็นเรื่องของงานนั่นแหละค่ะ การที่คุณออกไปนะคะ แล้วก็แต่งตัวให้ดีเนี่ย มันก็จะเปิดโอกาสดีๆที่จะเข้ามานะคะ ทำให้คุณได้โอกาสได้รับอะไรดีๆเข้ามา แต่มันไม่ได้บอกว่าเป็นในเรื่องของความรักซะโดยตรง แต่มันเป็นเรื่องของมิตรภาพที่ดีที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ และในอาทิตย์นี้คุณอาจจะต้องมีการเซ็นสัญญานะคะ เกี่ยวกับการซื้ออสังหา หรือการเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมรดกเข้ามาในช่วงของอาทิตย์นี้ค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูกันในเรื่องของสุขภาพของคนที่เกิดวันอังคารนะคะ โอ้ย ใบแรกก็เหนื่อยเลยนะคะ ระวังอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับหัวค่ะ นะคะ ดังนั้นนี่ในเรื่องของไมเกรนนะคะ หัวแตก มึนหัว ความดันขึ้นนะคะ เส้นเลือดมีปัญหาก็จะมีอาการเกิดขึ้นได้ในช่วงของอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็เรื่องของที่ลำไส้ไม่ทำงานนะคะ ท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ รู้สึกเหนื่อยขี้เกียจไม่อยากทำอะไรในช่วงของอาทิตย์นี้ และระมัดระวังในเรื่องของการ ติดโรคจากคนอื่นนะคะ ในเรื่องของการเข้าห้องน้ำนะคะ หรือคนโดนไอจามใส่หรืออากาศไม่ดีเนี่ยจะทำให้คุณป่วยไข้ไม่สบายได้ และที่สำคัญระวังเรื่องของการลื่นหกล้มนะคะ โดยเฉพาะสถานที่ที่มีน้ำก็จะทำให้คุณมีปัญหาได้นะคะ และก็เห็นมีเรื่องของภูมิแพ้ค่ะ ที่จะกำเริบในช่วงนี้นะคะ ทำร่างกายให้อบอุ่นไว้ค่ะ ดื่มน้ำอุ่นเข้าไว้นะคะ ก็คงช่วยอะไรได้บ้าง แล้วก็ถ้าอาหารไม่ย่อยจริงๆก็ต้องหาอะไรมาช่วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ขมิ้นชันนะคะ หรือจะเป็นพวก ยาหอมเหรอ น่าจะช่วยได้มั้งคะ ก็ลองดูนะคะว่ามีอันไหนที่พอจะช่วยให้เราโอเคขึ้นได้ ก็จะดีขึ้น แล้วก็เห็นอีกอันนึงค่ะ นอนไม่ค่อยพอนะคะ ก็จะเกิดอาการมึนหัวขึ้นได้ งั้นรักษาสุขภาพให้มากนะคะ ดื่มน้ำให้เพียงพอด้วยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะคะ งั้นก็จบนะคะ ในเรื่องของการทำนายในคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามนะคะ แล้วก็ถ้าใครสนใจดูดวงนะคะ ก็สามารถแอดไลน์นะคะ เข้ามาคุยกันได้ค่ะ ในคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ